คุณอยากทานอะไรคัมยาบาซาชนแนลคุณอยากทานอะไรสูไขคกินซังอันนี้เผ็ดไหมดีฮาเลซ่าลาอันนี้เผ็ดไหมอันนั่นจงมั่นเพ็ดขอข้าวหน่อยทามนเนเนบิบาลาขอข้าวหน่อยย่อนข้าอิดหนึ่ง ขอช้อนด้วยซุ้โกและเปบบาราขอช้อนด้วยยอนปาเจ้ค่ะขอน้ำหน่อยเยนแน่เ,นเ,นเนป๊บาขอน้ำหน่อยยอนนำอิดหนึ่งทานอาหารเที่ยงกันเถอะงาโดเนเลซลซสาเมทานอาหารเที่ยงกันเถอะ เขากินเขาวันเยาวนอ้อขอน้ำแข็งหน่อยยีแค่แน่นแน่ปีปาขอน้ำแข็งหน่อยย้อนน้ำแข็งอีกหนึ่ง